ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเครื่องมือจับปลาของคนไทยนะครับคนไทยสมัยก่อนหรือในปัจจุบันนี้ก็ยังมีการใช้นั่นก็คือสุ่มจับปลานะครับ สุ่มจับปลานี่ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสมัยโบราณนะครับที่ไทยเราก็ใช้มาก่อนแล้วก็ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ นะครับแต่ถ้าว่า <laughs> ข้างบ้านเรานะครับ ก็เอาสุ่มดักปลาเนี่ยแหละครับ คล้ายๆว่าเอาสุ่มดักปลานี่ไปดัดแปลงปิด ปิดอะไรปิดปิดปากของมันอ่ะปิดปากที่เราเวลาเราเอามือเข้าไปล้วงเอาปลา เอาไปขอทานเนี่ยไม่ใช่เอาไปขอรับบริจาคเงินนะครับ ในคลิปที่ ในภาพที่ด้านที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ ก็คล้ายๆว่าคือรับบริจาคนะครับ คือใช้ผิดประเภทนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า ไทยใช้ผิดประเภทหรือทางเขมรใช้ผิดประเภทนะครับ ทางบ้านเราก็ จับปลาใช้ในการจับปลาใช้ทำมาหากินแต่ทางเขมรนี่ใช้ในการบริจาคเงินบริจาคทรัพย์นะครับ สงสัยที่ผ่านมานี่เราคงจะ ใช้งานผิดพลาดใช้งานไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราก็ใช้แต่จับปลาแต่เขมรนี่เขาฉลาดนะครับเขาฉลาด เขาเอาสุ่มจับปลาเนี่ย ไปคล้ายๆว่าเป็นขันเป็น ถังเนี่ยครับไปขอเงินบริจาคนะครับ แต่ดูลักษณะท่าทางของฮุนเซนนี่ก็ไม่ค่อยจะปลื้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆนั้นก็คงจะเป็นภริยานะครับแล้วก็อีกคนนึงนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับ ดูท่าทางกระดีกระดาเหลือเกินโอ้โหดีใจเหลือเกินมีคนมาบริจาคเงินให้นะครับ สุดยอดครับสุดยอดนี่คือการใช้สุ่มดักปลาที่ถูกวิธีของชาวเขมรนะครับ ซึ่งเขาก็ทำแบบนี้แหละครับ ของไทยเราใช้จับปลาแต่ของเขาใช้จับเงินนะครับ ก็ไม่รู้จะ บอกยังไงดีนะครับว่าใครกันแน่ที่ใช้ผิดใช้ ถูกนะครับ ในโซเชียลของเขาในคลิปของเขามันการใช้สุ่มจับปลาแบบนี้ของเขาก็มีนะครับมีมีมีกันนะครับ ก็น่าจะได้รับอิทธิพลมาจากทางไทยสมัยก่อนนี่แหละครับจะพูดกันตรงๆนะครับแต่ทางระดับไฮโซเขมรนี่นะครับ คือไฮโซทั้งหลายแหล่ก็เอาอันนี้ไปบริจาคไป ยื่นขอรับบริจาค ความคิดสุดยอดครับความคิดสุดยอดจริงๆของระดับ บุคคลชั้นสูงนะครับเป็นไฮโซเขมรเป็นผู้นำเป็นอดีตผู้นำของเขมรนะครับแม่คิดได้ยังไงวะ แต่ก็ว่าแล้วครับเราก็คงจะ บ่นอะไรของเขาบ่นอะไรกับเขาไม่ได้นะครับนี่เป็นวิธีหาเงินของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เป็นวิธีหาเงินของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับก็ต้องยอมรับความจริง ซึ่ง ตรงนี้นะครับผมเองดูคลิปนี้แล้วผมก็รู้สึกนั่งขำนอนขันยันขันยันขำไปเลยนะครับ นั่งขำนอนขำยันขันไปเลยนะครับ คือไม่รู้ว่าคิดได้ยังไงนะครับเอาคือถ้าจะขอเงินกันหรือจะเปิดรับบริจาค ผมว่าใช้อุปกรณ์ที่มันดีกว่านี้หน่อย นะครับอาจจะใช้พวกบาตรบาตรพระนี่นะครับหรือไม่ก็ ถังนะครับถังอะไรก็ได้ เป็นถังพลาสติกอะไรก็ได้เอามาตกแต่งลวดลายมาให้มันดูดีหน่อยนะครับ แต่นี่เอาสุ่มจับปลานี่ไปขอรับบริจาคแม่มันมัน ยังไงก็ไม่รู้นะครับเหมือนมาแบบ มาดูถูกสุ่มจับปลาของผมอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งสมัยเด็กๆนะครับผมก็เคยใช้นะครับและในปัจจุบันนี้ในประเทศไทยก็มีการใช้สุ่มแบบนี้ในการจับปลา ก็ยังมีเยอะแยะนะครับยังมีอยู่ยังมีอยู่นะครับ แต่เขมรก็คงจะไม่มีแหละอันนี้น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวเขมรนะครับเวลาจะไปขอทาน เข้ามาขอทานที่ไทยนะครับหรือเข้าไปขอทานที่ก็ แนะนำให้เอาเอาสุ่มจับปลาแบบผู้นำนี่แหละแบบอดีตผู้นำของเขานี่แหละครับ คือน่าจะเหมาะที่สุดนะครับ ผมว่าน่าจะเหมาะที่สุดนะครับคงจะได้หลายตังค์อยู่นะครับเพราะว่าจากในภาพในคลิปนี้ก็ รู้สึกว่า จะได้เยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวขำๆจากเขมรนะครับ ก็อย่าดราม่าก็แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ